สาวเกษตรคิดถึงแต่สาวเกษตร มีของดีตรงนี้ค่ะสาวเกษตร
สวัสดีค่ะ ปรินทร์เจริญชัยชนะสินหรือสาวเกษตร วันนี้เอาอะไรมาฝากคะ กาแฟค่ะ กาแฟ Easy You Coffee จากแบรนด์สาวเกษตรนะคะ ก็คือรสชาติกลมกล่อมอร่อยล้นเหลือเหนือคำบรรยาย เหนือคำบรรยายยังไงนะคะ ก็คือส่วนผสมหลักก็ตัวกาแฟเนี่ยเป็นกาแฟจากประเทศบราซิล เป็นกาแฟอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนผสมหลักก็คือจะมีโสมค่ะ โสมเป็นราชันแห่งสมุนไพร ส่วนเห็ดหลินจือเป็นราชินีแห่งสมุนไพรนะ นอกจากนั้นก็ยังมีแอปพาแตมค่ะ แอปพาแตมเนี่ยจะช่วยในผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ และอื่นๆอีกมากมาย ส่วนผสมอย่างลงตัวมีอยู่ แปด ชนิดนะคะ อยู่ในกล่องนี้นะ แต่วันนี้ปรินทร์ไม่ได้มาพูดแค่สรรพคุณหลักนะคะ จะมาพูดถึงว่าดูแลเรื่องอะไรบ้าง เรื่องผม ผิวค่ะ แล้วก็เล็บเนาะ นอกจากนั้นซองกาแฟยังมีประโยชน์อีกนะคะ มีประโยชน์อย่างไร เดี๋ยวปรินทร์จะพูดให้ฟัง แล้วก็จะบอกวิธีการ แล้วเห็นที่อยู่บนโต๊ะนี่คืออะไรคะ กำลังจะทำกระเป๋าแบรนด์เนมค่ะ แบรนด์เนมที่ชื่อแบรนด์จากสาวเกษตรนะคะ จากอะไรคะ จากซองกาแฟนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าขั้นตอนทำยังไง เราก็มีกาแฟแล้วใช่ไหมนี่ค่ะ ซองกาแฟนะคะ พี่น้องครอบครัวสาวเกษตรกินกาแฟกันทุกวัน โดยเฉพาะกาแฟของสาวเกษตรเนี่ย อร่อยล้นเหลือเหนือคำบรรยายเนี่ยกินทุกวันนะคะ แล้วตอนนี้ทำยังไงคะ เราต้องตัดซองให้สวยๆนะคะ ตัดซองสวยๆ โดยการที่ตัดแบบนี้ตัดตรงตรงตรงก้นมันนะคะ ตัดอยู่ในในคำว่าน้ำหนัก สิบห้า กรัมนะคะ นี่ตัดเส้นบนเลยนะ ตัดเส้นบนเลย ตัดให้มันสวยงาม ปึ๊บ อย่างนี้นะ แล้วเราก็เทกาแฟเก็บไว้ทานนะคะ เก็บไว้ทานนะ หรือใครแบบจะตัดทุกวันวันละซองก็ได้แล้วก็เก็บไว้นะคะ แล้วขั้นตอนทำไงต่อคะ พับค่ะ พับ พับ มันจะได้สองชิ้นนะคะ จะได้สองชิ้น แล้วก็พับแบบนี้ค่ะ แล้วพับเนี่ยให้เห็นโลโก้สวยๆนะคะ เนี่ย เพราะว่าเราจะโชว์ต้นโสมนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเราก็จะโชว์โลโก้สาวเกษตรนะนะ เพราะฉะนั้นตัดเลยค่ะ ตัดเลย ตัดให้มันเห็นสวยๆนะคะ อย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวปรินทร์ตัดให้ดูนี่นะ ตัดแบบนี้นะคะ นี่ก็แยกชิ้นออกมาแบบนี้นะ แล้วเราทำไงต่อคะ อ่ะ อุปกรณ์ลืมบอกอุปกรณ์เลย ต้องมีอุปกรณ์นะคะ ต้องมีกรรไกร แล้วก็ต้องมีที่วัดขนาดนะคะ วัดขนาดแบบไหนเนี่ยค่ะ วัดขนาดเพื่อเราจะทำอุปกรณ์นะ เดี๋ยวปรินทร์ค่อยบอกเป็นขั้นตอนนะ และก็แม็กนะคะ แล้วก็ที่วัดขนาดวงรอบแบบนี้นะเนี่ย เสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ เนี่ย รูปแบบนี้นะ เสร็จแล้วจะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะ ถ้าเราโชว์ด้านโลโก้ โลโก้ก็จะโผล่ออกมาอย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะโชว์ต้นโสมนะ ดอกมันนะ มันก็จะออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำนะ อ่ะ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนเลย อากาศแบบนี้นะคะ ทานกาแฟรับรองจะไม่ง่วงนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บไว้ข้างล่างก่อนเอาฝาปิดก่อน นะอ่ะเรามาดูเลยค่ะ กล้องซูมมาใกล้ๆเลยนะปรินทร์จะสอนแบบว่า คือสามารถเอาไปทำเองที่บ้านได้เลยนะคะ นี่คือตัดให้มันสวยงามนะ ตัดขอบให้สวยก่อนนะ เราจะโชว์โลโก้ก็ตัดให้มันสวยแบบนี้นะคะ นี่ตัดแบบนี้นะ แล้ววิธีการเรามาพับค่ะ พับแบบนี้นะ เราเตรียมไม้ ที่กระดาษแข็งๆค่ะ ถ้าไม่มีแบบไม้แข็งๆก็เป็นกระดาษแข็งๆนะคะ ตัดประมาณประมาณ สามเซนประมาณสามเซน แบบนี้ อ่ะเราก็พับให้โชว์โลโก้นะคะ โชว์โลโก้ แล้วก็ใช้เล็บ รีด นะ แล้วก็พับ อีกด้านหนึ่งนะคะ เนี่ยเข้าหากันแบบนี้นะ พับเข้าหากัน แล้วก็ใช้เล็บรูดค่ะ เสร็จแล้วเราก็มารูดทับอีกครั้งหนึ่งนะคะ รูดทับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พับกลับไปแบบนี้นะคะ พับกลับไปแบบนี้ แล้วก็เล็บรูดอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็มาแต่งอีกนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันยังไม่สวย มัน ตรงนี้มันต้องเท่ากันนะคะ ไม่งั้นมันก็จะออกมาไม่สวย แล้วเวลาเราไปจับใส่กันมันเข้ายากนะคะ อย่างนี้ ตอนนี้ปรินทร์จะต้องตัดอันนี้ออก ตัดตรงตัว ตรง ตรงเอ็นนี่นะคะ เนี่ย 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 ตรง ตรงตัวเอ็นนี่นะ มันจะพอดีเส้นนะคะ แล้วตัววัดขนาดนะ นี่คือตัววัดขนาด เราพับด้านขวานะคะ พับด้านขวานะ นี่คือด้านขวาของเรา จะต้องจับใส่ด้านซ้ายนะคะ จับใส่แบบนี้นะ เนี่ยค่ะ จับใส่แบบนี้ ถ้าเกิดขนาดมันไม่เท่ากัน มันจะยากค่ะ มันจะยาก เราต้องตัดออกอีกนิดนึง ถ้าขนาดไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นงานฝีมือมากๆเลย คือฝึกค่ะ ฝึกการวางแผน ทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ใจเย็น จะต้องฝึกค่ะ ทุกอย่างไม่ได้มาง่ายๆนะคะ เราจะต้องฝึกค่ะ ถ้าเราไม่เก่งเราต้องฝึกค่ะ เราไม่ได้ว่าเราไม่เก่งนะ แค่เราไม่ได้ฝึกเท่านั้นเอง พอเราฝึกนะ มันก็จะได้ทุกอย่าง นี่ดูนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ เห็นโชว์โลโก้แบบนี้ แล้วเราก็ดึงออกนะคะ เราต้องให้ความห่างระยะห่างแบบนี้นะคะ เพื่อเวลาเราพับมันจะโชว์สวย และเราก็เอาแม็กนะคะ อุปกรณ์ที่เตรียมไว้แม็กเนี่ยนะคะ เวลาเราแม็กเนี่ย แม็กด้านนี้นะคะ แม็กอย่า อย่าล้ำเส้นนะคะ มันจะมีเส้นอยู่พอดีนะคะ จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราก็พับเลยเนี่ย พับ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ออกมาเป็นแบบนี้นะ นี่สวยนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปทำไงคะ ถ้าเราทำอุปกรณ์เราพร้อมแล้ว เราก็มาสานนะคะ สาน ก็เริ่มต้นจาก นี่เลย เราก็มาสาน วิธีการนะคะ วิธีการสานนะ เราก็มาดูเลยแบบนี้นะคะ จับใส่ จับใส่ ตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะลองทำจริงๆนะคะ มาที่ออฟฟิศของบริษัทนะคะ ที่โบเบทาวเวอร์ชั้นหกนะคะ แล้วเดี๋ยวปรินทร์จะสอนเป็นการส่วนตัวเลย ถ้าเกิดอยากได้นะคะ อยากได้จริงๆนะ ก็เดี๋ยวจะทำให้นะคะ เดี๋ยวจะแนะนำให้เนาะ อ่ะ วิธีการก็คือแบบนี้ค่ะ เราจับสานนะ จับสานแบบนี้แล้วก็สวม สวมไปแบบนี้ค่ะ มันจะต้องใช้สี่อันนะคะ สี่อัน เพราะฉะนั้นกระเป๋าหนึ่งใบเนี่ยนะคะ จะต้องใช้ซองกาแฟร้อยยี่อ่าร้อยสิบสอง ร้อยสิบสองนะคะ ร้อยสิบสองซองนะ จะได้หนึ่งกระเป๋านะคะ เดี๋ยวมาดูตอนมันเสร็จแล้วมันจะรูปร่างเป็นยังไงนะคะ เป็นกระเป๋าแบรนด์เนม เดี๋ยวครอบครัวสาวเกษตรก็จะสะพายกัน โอ้โห น่ารักมากเนาะ อ่ะเนี่ยค่ะ เราก็มาสานแบบนี้นะคะ เนี่ยสานแล้วมันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ค่ะ นี่ นี่ขั้นตอนแบบนี้ค่ะ โอเคนะ ก็ ขั้นตอนแบบนี้นะคะ รายละเอียดเชิงลึกเนี่ย เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องดื่มกาแฟ Easy U จากแบรนด์สาวเกษตร สวัสดีค่ะ
สาวเกษตรคิดถึงแต่สาวเกษตร มีของดีตรงนี้ค่ะสาวเกษตร